มาลองทดสอบการเปิดบอร์ด Panda Poring Monster ที่ได้เงิน Zeny สี่ร้อย หนึ่งหมื่น stamina จะได้ Zeny โดยรวมเท่าไหร่ น้อยกว่าเปเปอร์หรือเปล่า หรือว่าจะมากกว่า แล้ววัตถุดิบเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Ragnarok M Classic Lucky Coin Season สาม เติมเสร็จแจก สาม เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเงินเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยครับ ก็เห็นเพื่อนๆถกเถียงกันในเรื่อง Zeny ที่เราได้รับอย่าง Panda Poring เนี่ยเวลาเราตีก็จะได้ Zeny ถึง สี่ร้อย ต่อตัวนะครับ ซึ่งก็จะมากกว่าเปเปอร์ที่จะได้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ได้เยอะกว่านิดนึง <laughs> แต่ในส่วนนี้อย่าลืมนะครับว่าไอเทมที่เราได้รับของ Panda Poring เขาจะไม่มีพวกโอริเล็กอีรูเล็กจะมีเป็นพวกขยะอย่าง Candy Earth Element Crystal แล้วก็คาถา มีใบแปนแล้วก็การ์ดอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวดูเงินก่อนนะปัจจุบันนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบหกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เรามาลองบอทกันดูว่า หมื่น stamina จะได้ Zeny อยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากที่เราบอทแพนด้ามา หมื่น stamina นะครับในการต่อสู้นี่ ดู Zeny ที่เราได้รับนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบแปด ก็จะแตกต่างจากเปเปอร์ค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมครับ ในเรื่องตัวเงินหรือ Zeny หายไปประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนกว่า หายไปขนาดนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่น้อยนะ เยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่าเรา drop พวกไอเทมอะไรมาบ้างแพนด้าเนี่ยเขาจะ drop คาถาใช่ไหมครับคาถาแปดสิบสี่ อัน อันนี้ก็คือจำนวนที่ drop มานะครับ ถ้าขายจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น อาจจะแตกต่างจากดาบเล็กน้อยนะครับที่ drop จากเปเปอร์เพราะว่ามันไม่แน่นอนอยู่แล้วในส่วนของตรงนี้ ต่อมามาดูในส่วนของไอเทมนะครับนี่เลย ก่อนหน้านี้ก็จะมีอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ตอนนี้เรามีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ผมลองไปลบดูแล้วได้อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย อัน ถ้าเรามาคูณราคา สองร้อย เลยนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น ก็เป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยนะ ถือว่าเยอะอยู่ แต่เขายังมี drop candy ด้วย แต่ candy ผมไม่ได้เช็คนะครับว่าเท่าไหร่ ในส่วนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ของพ่อค้ามันจะมี Magic Gear Fuel อีก สองพัน นะครับตอนหนึ่งตัวละครอันนี้ได้อยู่ประมาณแสนเจ็ดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปเปอร์หรือแพนด้าหรือเราจะฟาร์มตัวไหนก็แล้วแต่ แต่จากที่ดูเป็นยังไงครับ ผมว่า Zeny สดที่เราได้มาเนี่ยมันก็ค่อนข้างต่างแล้วนะครับ ฉะนั้นโดยส่วนตัวเชียร์ให้ไปฟาร์มเปเปอร์จะคุ้มค่ามากกว่า แต่เดี๋ยวเรามาลองกด โอ้โหรับกล่องกล่องเกลือด้วย ไม่มีกล่องเงินเลย นะครับไม่เป็นไรนะครับก็กดไปแล้วก็กดไปตรงนี้อีกนะครับแล้วก็ขายอีกส่วนถ้าเป็นวัวก็อยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าถึงหนึ่งล้านนะครับอาจจะอยู่หนึ่งล้านนิดๆด้วยนะครับสำหรับ หมื่น stamina นะแน่นอนว่าไม่ใช่แค่แตกต่างในเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับก็ยังแตกต่างในเรื่องไอเทมที่สามารถขายได้อย่างเกาะอันนี้ได้มาอยู่ที่แปดสิบแปดชิ้นราคาอยู่ที่แปดร้อยหกสิบสี่แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับคาถาราคาอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบถ้าหักคาถาของแพนด้าออกไปสี่อันการขายจริงๆอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าถึง หนึ่งแสน ราวๆนั้นดีกว่านะครับแต่แน่นอนก็จะได้ในส่วนของโอริถึงแม้ว่าโอริจะขายยากแต่อย่างที่เกริ่นไว้ก็ยังสามารถเอาไปแปลงเป็นวัตถุดิบอื่นหรือเราเอาไปทำการตีบวกอาวุธก็ยังพอขายได้อยู่รับกล่องมาหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ทำการเปิดชิง เอาได้หมวกมาเป็นหมวกของมินิบอสราคาอยู่ที่ สามแสน เอามาทำไมครับนี่ฉะนั้นถ้าให้สรุปเลยถึงแม้ว่าแพนด้าเนี่ยจะได้จำนวนเงิน Zeny เยอะมากกว่าเปเปอร์นะครับแต่ Zeny ที่เราได้รับอย่างที่เห็นว่ามันได้ค่อนข้างน้อยมันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิดเพราะว่าตัวเปเปอร์อ่ะเวลาเราตีใช่ไหมมันก็จะมีจำนวนเงินที่เด้งมากกว่าปกติอาจจะเด้ง หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับแล้วมันเด้งบ่อยโอกาสเด้งมันสูงมากกว่า monster อื่นๆนะครับเวลาเราใช้พ่อค้าในการฟาร์มเนี่ยก็จะทำให้เราได้เงินมากกว่านั่นเองฉะนั้นถ้าถามถึงความคุ้มค่าด้วยความที่ว่าถ้าเป็นเงินสดยังไงเปเปอร์ก็ได้มากกว่าแล้วก็ยังมีวัตถุดิบอื่นๆเพิ่มเติมอีกที่เราจะสามารถได้รับก็อย่างน้อยตีไปเลยนะครับของเปเปอร์เนี่ยอยู่ที่สองล้านห้านะครับโดยประมาณแต่ถ้าเป็นแพนด้าอะเต็มที่อาจจะไม่เกินล้านห้าล้านหกนะครับแต่ก็จะมีพวกขยะที่เราสามารถขายได้เพิ่มเติมถ้าเป็น Zeny รวมกับคาถาที่เราสามารถขายได้ด้วยก็อยู่ประมาณล้านแปดไม่รวมของอื่นๆนะครับแต่ในกรณีที่เราได้พวกแบบแปลนมาราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้แพงนะครับมันถูกแบบมากๆแล้วการ์ดก็จะมีราคาที่ถูกด้วยนะครับส่วนขยะอื่นๆก็ตามยถากรรมตามสภาพก็ไม่ได้แพงอยู่ดีเหมือนกันนะครับก็มาลองทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูให้เห็นถึงตัวสำหรับการฟาร์มเงินว่าทำไมคนนิยมฟาร์มเปเปอร์ไม่ฟาร์มแพนด้าทั้งๆที่แพนด้าได้เงินเยอะกว่าแต่ก็จะมีปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็จะขึ้นอยู่กับ monster ที่เราจะทำการฟาร์มแล้วเราอาจจะหาวัตถุดิบเพื่อทำการขายอย่างเช่นกิจกรรมก๊อปปิ้นส่งของบริจาคอะไรพวกนี้นะครับถึงขยะราคาสองร้อยแต่มันก็ยังสามารถขายได้ดีกว่าเราปลด monster แล้วขยะขายยากอีกอย่างก็คืออาจจะไปหาการ์ดที่มันขายง่ายๆหน่อยแม้จะมีราคาไม่ได้แพงมากอย่างไข่ปลาอะไรพวกนี้นะครับหรืออื่นๆเพิ่มเติมก็สำหรับ part นี้มาแนะนำประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ